เหี้ยนี่
เรียกใคร
มึงนั่นแหละ
ใครมึงอ่ะ
มึงอ่ะ
ใคร
มึงอ่ะมึงอ่ะ
พูดชื่อดิ เรียกใคร
มึงอ่ะ
ใคร
มึงอ่ะมึงอ่ะ
ให้จริงพูดชื่อดิ
เหี้ย
เรียกใคร
เซญ่า เซญ่า
เดี๋ยวจะเอาไปลงนะ
ทำไม ฮะ
เขาจะได้รู้ว่ามาร้ายกาจกับลูกแค่ไหนไง
ทำไม แล้วอ๋อแล้วก่อนหน้านี้มึงร้ายกาจกับกูไหม ฮะ
ร้ายยังไง
โธ่
ฮะ
อีโง่
เขาจะได้รู้ไงว่าม้าอย่างร้ายอ่ะ
มึงอ่ะร้ายกว่าตอนก่อนหน้านี้มึงอัดป่ะ
เขาจะได้รู้ไงว่าม้าชอบว่าลูกชอบตบตีลูก
หรอแล้วมึงรู้ไหมมึงกัดตอนก่อนที่มึงจะกูจะด่ามึงสิฮะ
เออ อย่า
กูด่ามึงเรื่องอะไรฮะ
อย่า
ด่าทำไมเชี่ย
อย่าเอาตามนะคะคุณแม่
ยัง
อย่าเอาตามนะคะคุณแม่คนอื่นๆอย่าเอาตามแบบนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ
เหี้ย
แค่จะถ่ายให้รู้นะคะว่าคุณแม่ร้ายกาจแค่ไหน
กูจะตบมึงทำไม ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดถ่ายไป ไป